สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ สถานการณ์ของคริปโตนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าราคาค่อยๆบวกกลับขึ้นมานะครับ เดิมทีเขาอยู่ที่3ล้าน3นะครับ แต่ตอนนี้อยู่ที่3ล้าน2นะครับ ราคาก็เมื่อคืนก็ร่วงลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งที่เป็น USD แล้วก็ที่เป็น THB นะครับ แต่เช้านี้ราคาค่อยๆดีดกลับขึ้นมานะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราจะไปอ้างอิงก็คืออ้างอิงจาก ดาวโจนส์นะครับว่า ดาวโจนส์กำลังเป็นขาลงนั่นเองนะครับ ก็ยังคง sideway down ลงมานะครับ แต่ว่าเขาก็ยังคง ในจังหวะ ขาลงในจังหวะที่มัน sideway เนี่ยนะครับ มันก็ยังคงจะต้องเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับ มันก็ลงนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับดาวโจนส์เพราะฉะนั้น มันก็ยังคงจะมี demand หรือมี ราคาที่คริปโตยังพอจะ sideway ขึ้นไปได้นะครับ ยังคงจะต้อง ดำเนินการต่อไปนะครับ เช่นเดียวกันกับราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำยังคงพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ แล้วก็ RSI ยังคงชี้ขึ้นนะครับ MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ราคาก็ยังคง sideway ขึ้นไป แล้วก็ทะลุน่าจะหลุดกรอบ ตัว linear regression ขึ้นไปนะครับ ราคาก็เข้าใจว่าจะไปใกล้ๆ 2,900 ออนนะครับ ถ้าดู time frame week เขาก็น่าจะไปที่ 3,000 นะครับ ราคาแบบพุ่งขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ RSI ยังคงชี้ขึ้น MACD ยังคง sideway นะครับขึ้นไปนะครับ ยังคง sideway ขึ้นไปสำหรับ MACD นะครับ เพราะนั้น ก็ ต้องอดทนแล้วก็ทำกำไรต่อไปนะครับ จนกว่า 2 เส้นนี้ก็คือ MACD หักลงกับ RSI ชี้ลงเท่านั้นถึงจะขายนะครับ เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับในการทำกำไรนะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปดูBTC กันนะครับ เราก็ไปดูหลาย ๆ ตัวที่ยังเขียวกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆ บวกกลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นไปดู BTC กันก่อนนะครับ BTC ที่เป็นค่าเงินบาทไทยนะครับ ราคายังคง sideway แล้วก็ sideway กลับขึ้นมานะครับ เห็นจากสัญญาณอะไรครับ สัญญาณ MACD ที่เป็น MACD Oscillator สีขาวนะครับ นั่นคือมีแรงซื้อนะครับ ถ้าเป็น MACD Oscillator ถ้าเป็นสีขาว แล้วก็ RSI กำลังชี้กลับขึ้นไป แต่ว่ายังไม่พุ่งพ้นเส้น Signal นะครับ นี่แหละครับคือจุดที่เราจะต้อง ดูแล้วก็ให้ความสำคัญของเขานะครับ ก็คือว่า ราคา RSI แม้ว่ากำลังจะพุ่งกลับขึ้นไป แต่ยังไม่ตัดเส้นสัญญาณนะครับ ราคาก็ยังคงจะต้อง sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากตรงนี้เราก็จะคาดเดาได้ว่านะครับ อีก 3 วันนะครับ อีก 3 วันนะครับ ราคาจะพุ่งแรงขึ้นไปที่ 3 ล้าน 3 ล้าน 5 3 ล้าน 6 นะครับ อีก 3 วันนะครับ อีก 3 วันนะครับ 3 วันคาดว่าประมาณนั้นนะครับ จะไปที่ประมาณ จะกลับมาที่ประมาณ3ล้าน5นะครับ อีก 3 วัน หรือ3ล้าน7นะครับ เราก็คาดเดาไว้ล่วงหน้านะครับนักลงทุนก็ เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะครับ ในราคาประมาณนี้ยังไงก็ได้กำไรนะครับเพราะราคามันจะค่อยๆกลับขึ้นไป แต่ยังไม่ชัดเจนนะครับ ยังไม่ชัดเจนตอนนี้ก็คือ ถ้าเป็นนักเก็งกำไรเราก็คาดว่ามันจะไปล่วงหน้าเราต้องเข้าช้อนซื้อเอาไว้ ก่อน แต่ว่า ถ้าช้อนซื้อแล้วราคายังคง down ลงมาก็ต้อง cut out ออกมาก็อาจจะเสียหน่อย แต่ว่าเป็นการ เก็งกำไรล่วงหน้านะครับ เพราะนั้นท่านนักลงทุนก็ต้องถ้าเป็นนักเก็งกำไรเราก็ต้องดูการเก็งกำไรล่วงหน้าได้ ก็ ต้องทำใจให้ได้นะครับในการที่ทำกำไรนะครับ ไปดู BTC ที่เป็น USD ก็คล้ายๆกันนะครับ ราคาก็กำลังดีดกลับขึ้นไปนะครับ เข้าใจว่า สัญญาณกำลังจะ มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ 100,000 ดอลลาร์นะครับ เพราะนั้นก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ถัดมานะครับลูน่านะครับลูน่าก็ จังหวะ ยังคง ไม่สามารถที่จะพุ่งพ้นเส้นสัญญาณนะครับสำหรับตัว RSI นะครับ ส่วน MACD ก็ยังคง คาดว่า อีกวันหรือ 2 วันนะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ MACD อีกวันหรือ 2 วัน แล้วก็ สัญญาณของมันเป็นสัญญาณโดจิที่มีการตัดสินใจว่าจะพุ่งขึ้นไปในวันถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้น วันหรือ 2 วันนะครับสำหรับราคาของตัวลูน่า จะค่อยๆพุ่งขึ้นไป ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.0022 ใช่ไหมครับ ในวันถัดๆไปก็จะค่อยๆขึ้นไป 0.00232425 นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าดูจากตรงนี้เราก็จะเข้าใจว่าราคาของเขานั้น จะค่อยๆพุ่งขึ้นไป แต่ถ้าอยากจะรู้ว่ามันจะไปเร็วหรือไม่เร็ว เราก็ต้องดูที่ตัวกรอบ linear regression นะครับ ว่ามันมาถึงจุดต่ำสุดหรือยังนะครับ เราก็ไปดูว่าเขาถึงจุดต่ำสุดที่ควรที่จะเด้งขึ้นไปได้หรือยังนะครับ เขาจะควรเด้งขึ้นไปได้หรือยังนะครับ จากตรงนี้ท่านก็จะเห็นว่า ราคามาถูกตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือว่า กรอบที่มันเด้งลงมานี่ มันมาชนเกือบชนด้านล่างแล้ว แสดงว่า มันมาถึงจุดที่มันควรจะเด้งกลับขึ้นไปครับ เพราะฉะนั้น เป็นอันว่านะครับ ตัวนี้ต้องรออีกวันหนึ่งนะครับ สำหรับลูน่าต้องรออีก1วันนะครับ ราคาถึงจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ สำหรับลูน่านะครับ ก็คือรอ MACD ให้มันมาตัดเส้น Signal แล้วก็ รอให้ MACD Oscillator เป็นสีขาวยืนบนเส้น zero เส้นปะนี่คือเส้น zero นะครับ เพราะนั้นรอทั้ง 2 ตัวนะครับ รอให้ MACD ตัดเส้น Signal แล้วก็ MACD Oscillator ขึ้นไปอยู่บนเส้น zero ราคาก็จะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ เพราะนั้น ตอนนี้ครับ ถ้าดูสัญญาณแบบนี้เราเห็นว่าอนาคตมันจะเป็นจังหวะที่มันพุ่งขึ้นไป ก็หมายความว่าก็ต้องเข้าช้อนนะครับ อันนี้ก็ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ลุงก็มองตามหลักการแล้วก็มองตามทิศทางของมันนะครับ ว่ามัน กำลังจะชี้กลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ ต้องเข้าช้อนเอาไว้นะครับ แล้วถ้าเกิดเข้าช้อนเสร็จแล้วราคามันจะดีดกลับขึ้นไปนี้เยอะเลยนะครับ สำหรับตัว ลูน่านี่ตรงนี้ถึงตรงนี้คือจุดที่มันจะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนนะครับ คือมันจะพุ่งขึ้นไปที่ 0.0045 นะครับ ขึ้นไปที่ 0.0045 ก่อนที่จะไปที่ 0.0050 นะครับ เยอะแยะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ก็ นักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ราคามันจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับตาม ค่าเงินของ USD ด้วยนะครับ ราคาก็ กำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็เข้าใจว่าอีกประมาณวัน 2 วันนะครับสำหรับลูน่านะครับ ก็เป็นจังหวะที่จะสะท้อนขึ้นไปทำกำไรนะครับ LM นะครับ LM ก็ ยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะอะไรครับ แม้ว่า RSI ชี้ขึ้น แต่ว่า ตัวที่เป็น MACD ยังคงเป็น Oscillator สีส้มนะครับ เพราะฉะนั้นราคายังคงขายแล้วก็ MACD ยังคงชี้ลงนะครับ เพราะฉะนั้น แล้วก็ราคายังคงลงไม่ต่ำพอนะครับ เพราะว่าราคามาอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ มันอยู่กึ่งกลางของกรอบ linear regression นี่นะครับ มันอยู่ตรงกึ่งกลางของกรอบ linear regression อยู่โอเคครับ โทษทีครับ มันอยู่ล่างสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ มันอยู่ที่ข้างล่างสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีผมลุงมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่มันเข้าใจว่า ถ้าวันพรุ่งนี้นะครับ ต้องเป็นสัญญาณของวันพรุ่งนี้เป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไปนะครับ นั่นหมายว่ามันเกิดสัญญาณการ rebound นะครับ turnaround ราคาขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับถ้ามันจะพุ่งขึ้นไปหรือมันจะมีการ rebound มันจะต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้ต้องมีแท่งเทียนสีเขียวยาวนะครับ แล้วก็ตัว MACD Oscillator ต้องเป็นแท่งเทียนสีขาวนะครับ ต้องเป็นแท่งเทียนสีขาว แล้วก็ MACD ชี้กลับขึ้นไปนะครับ ถึงจะยืนยันว่าเป็นจังหวะขากลับขึ้นไปได้นะครับ อย่างชัดเจนนะครับดังนั้นตอนนี้ก็อาจจะเก็งกำไรล่วงหน้าเข้าไว้ก่อนนะครับ ยังไงซะถ้าเกิดกลัวที่จะตกรถก่อนท่านก็ลองเข้าไว้ก่อนนะครับสำหรับ LM นะครับ IOST ล่ะเป็นอย่างไรนะครับ IOST ก็เป็นจังหวะตอนนี้กำลังเริ่มกลับขึ้นมานะครับ ถ้าเราดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันแต่ว่ามันยังไม่ต่ำสุดนะครับ คือมันยังลงมาไม่ต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดก็คือตรงนี้นะครับ มันยังมีช่องว่างอยู่ เพราะนั้น IOST อาจจะต้องรอต่อไปนะครับ อาจจะต้องรอต่อไป IOST นะครับ มันยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ยังไม่ตัดเส้นสัญญาณนะครับ เพราะนั้นราคามันยังคงจะต้อง sideway ไปทางด้านข้างนะครับท่านนักลงทุนครับ ยังไม่พุ่งนะครับIQ เป็นอย่างไร IQ ก็ sideway ไปทางด้านข้างเหมือนตัว IOST นะครับ ยังไม่พุ่งนะครับ แม้ว่ามันจะมี RSI พุ่งขึ้นไป แต่ว่ามันก็ย่อกลับลงมานะครับ มันก็คือมันขึ้นแล้วก็มันลงนะครับดังนั้นก็ยังคงทำกำไรไม่ได้นะครับ RSI RSR ล่ะเป็นอย่างไรก็กำลังจะกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็แต่ตอนนี้เป็นสัญญาณอันดี เพราะว่าราคาของมันมาแตะที่เส้นด้านล่างของกรอบ linear regression ตัว linear regression แล้วนะครับ จังหวะถัดไปของมันก็คือมันจะเป็นสัญญาณแท่งเทียนเขียวยาว จะเป็นแท่งเทียนเขียวยาวนะครับ แล้วก็sideway กลับขึ้นไป ตัวนี้อาจจะกลับมาเร็วกว่าตัวเมื่อสักครู่ กลับมาเร็วกว่า LM กลับมาเร็วกว่าตัว IOST นะครับ สัญญาณก็จะดีกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าลงทุนก็น่าสนใจในตอนนี้ก่อนเพื่อนนะครับ มาที่ QI นะครับ QI ตัวนี้ก็ราคาก็เบรกกันเอาไว้นะครับ ก็กำลังรอ MACD นะครับ MACD นะครับ จากตรงนี้ท่านก็จะเห็นว่าเป็น Oscillator เป็นสีขาวแล้วนะครับ รอ MACD วกกลับขึ้นไปนะครับ ราคาก็อยู่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ sideway อยู่ตรงราคานะครับ4บาท 3 บาทนะไอ้0.4 0.3 นะครับ 0.4 0.3 0.35 นะครับ ราคาอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็มันจะค่อยๆขึ้นไปนะครับ มันจะค่อยๆขึ้นไป ตัวล่าสุด ราคามันจะไปที่ใกล้สุดนะครับที่ 0.51 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ลุงก็อดทนซื้อรอไว้ก่อนนะครับสำหรับตัว QI นะครับ ยังไงมันต้องไปที่ 0.51 ขายให้ได้ 300 บาท ก็คือลงไป 1,000 นะครับ นั้นก็ลุ้นว่าตัวนี้จะได้กำไรนะครับ ก็รอคือเราดูลักษณะของมันแล้วจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ มันแม้ว่ามันจะยังไม่ขึ้นไปในตอนนี้ แต่ราคาของมันมีทีทางว่าจะค่อยๆขึ้นไป ไปที่ สูงสุดคือ 0.51 นะครับ ก็ต้องรอมันต่อไปนะครับ ไปดูตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ คือขออภัยที่ไม่ได้ดูตัวอื่นนะครับ แต่ว่า จากการดูตัวหลายตัวที่ผ่านมาท่านก็น่าจะคาดเดาตัวอื่นเป็นอย่างไรนะครับ ตัวที่ จริงๆ ตัว XRP ก็กำลังจะพุ่งขึ้นไป หลายๆตัวก็กำลังจะพุ่งขึ้นไป แต่ตัวที่เราจะดูต่อไปก็คือตัว CTXC นะครับ CTXC นะครับ CTXC นะครับ เพราะอะไรครับ ตอนนี้มันลงมา 5 บาทแล้วนะครับ เดิมทีอยู่ที่ 8 บาทนะครับ ตัวนี้ เดิมทีที่เราจับตามันก็คือว่า มัน sideway ไปด้านข้าง แล้วก็ ตอนนี้มันชี้ลงมานะครับ มันหลุดลงมาด้านล่างเลยนะครับ ถามว่าแบบนี้ทำยังไงดีล่ะ ก็ตอนแรกว่าจะเก็งกำไรแล้ว ตอนแรกลุงก็บอกว่า อีก 2 อาทิตย์นะครับ ค่อยจับตาดูมันนะครับ 2 อาทิตย์ที่แถวๆนี้นะครับ มันอยู่แถวนี้เราลุงก็ดูว่าจากตรงนี้ 2 อาทิตย์ก็คือว่า มันยังคง sideway ไปด้านข้าง แล้วก็ sideway down ลงมา เพราะนั้น ตอนนี้ราคามันยังคง sideway down นะครับ ยังไม่ทำกำไรกับมันไม่ได้ ต้องจับตาดูมันอย่างเดียวนะครับ อย่าเพิ่งไปเข้าหรือทำอะไรกับมันนะครับ สำหรับ CTXC แล้วยังไงดีล่ะ แล้วสัญญาณเป็นยังไงล่ะลุง สัญญาณมันก็ต้องดูจาก Bollinger Band นะครับ ดูจาก Bollinger Band ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงล่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมมันไม่ยอมที่มันจะเข้าไปหากันนะครับ ตามกรอบ Bollinger Band ทฤษฎีของ Bollinger Band นะครับ ตอนนี้คือมันราคามันเริ่มลูดลงมานะครับ กรอบ Bollinger Band เริ่มบีบเข้ามาแล้วย่อลงมานะครับเห็นไหมครับว่า มันราคาเริ่มย่อลงมานะครับ มันเลือกข้างขาลงนะครับ แต่ในขณะที่มันเป็นขาลง มันมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้ทุกเมื่อนะครับ เพราะฉะนั้นต้องอดทนว่า ตัวนี้เมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้น มันยังคงจะต้องใช้เวลาอีกหลายวันนะครับ ใช้เวลาอีกหลายวันนะครับไม่ใช่ วันสองวันนี้นะครับในการทำกำไรนะครับเพราะฉะนั้น ต้องอดทนต่อไปอดทนรอต่อไปนะครับเพราะว่าการไซด์เวย์ไปด้านข้างนี่ ถ้ามันจะพุ่งขึ้นนะครับ มันต้องใช้เวลาอีกเยอะเลยนะครับเราก็ เก็งกำไรกันต่อไปนะวันนี้ก็คือลุงก็ มากล่าวให้เห็นว่า CTXC ยังคงน่าซื้ออยู่หรือเปล่า แต่เราก็ยังคงมั่นใจว่า ยังไงซะ มันจะต้องทำกำไรให้กับ นักลงทุนทุกท่านเพราะว่า กรอบของมันนี้กรอบที่จะทำกำไรนี้เยอะแยะเลยนะครับ มันจะต้องวิ่งขึ้นไปบนกรอบ สูงสุดของมันนะครับ ก็จาก 5 บาททีนี้ก็จะขึ้นไปที่ 20 บาทนะครับ 5 บาทขึ้นไป 20 บาท ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับท่านนักลงทุนครับยังไงซะ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับยังคงจะต้อง เก็งกำไรกันต่อไปสำหรับ CTXC นะครับถ้าเกิดมันพุ่งขึ้นไปเมื่อไหร่แล้วก็ ตอนนั้นก็ ทำคือต้องขึ้นรถให้ทันแล้วกันนะครับ ตัวนี้ราคาก็ลงมาที่ 5 บาทเรียบร้อยครับ ตอนนั้นก็5 บาท 6 บาท ก็ต้อง จับตาดูอย่างเดียวนะครับอย่าเพิ่งไปผีผาม หรืออย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะครับ จับตามันดูอย่างเดียวนะครับ เพราะนั้นก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาไว้ด้วยนะครับ คือ ลุงก็ คืออยากจะให้ทุกคนนั้นจับตาดูเพื่อจะทำกำไรนะครับ ส่วนกำไรมันจะขึ้นหรือมันจะลงหรือมันจะได้ไม่ได้นะครับต้องอยู่ที่ความอดทน การ ดูทิศทางของราคานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทน แล้วก็ มุ่งมั่นกันต่อไปนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ กลับมานะครับส่วนบทสรุปของเรานะครับก็คือ อย่าลืมนะครับสิ่งที่เราต้องทำและเป็นคนดีนะครับ ก็คือต้องการถือศีล การให้ทานเพื่อสร้างบารมี และการภาวนาเพื่อตั้งสติสมาธิ ว่าเราทำดีทั้งวันแล้วจะต้อง มีความอิ่มเอิบอิ่มพอใจในสิ่งที่เรามีนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นยกภพภูมิของเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากท่านนักลงทุนเอาไว้อย่าลืมนะครับ3สิ่ง คือการ ละอายต่อเกรงกลัวต่อการทำบาปนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนเอาไว้นะครับ ยังไงเสียก็ ช่วงจังหวะระยะเวลานี้ก็คือ ราคามันจะ sideway ถึง sideway down ก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ โอกาสของมันที่จะพุ่งขึ้นไปนั้นมีสูงเพราะฉะนั้นก็ ต้องใจเย็นๆนะครับ เป็นนักลงทุนต้องมีความอดทนนะครับทุกครั้งนะครับ ที่ เราเจอเหตุการณ์เช่นนี้มานะครับก็ตั้งแต่คลิป ได้หลายคลิปที่ลุงแนะนำว่าควรที่จะอดทนนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับฝากท่านนักลงทุนทุกท่านเอาไว้ด้วยนะครับด้วยความเคารพนะครับ ถ้าท่านอยากสมัครเข้ามา เป็นสมาชิกใน Open Chat ใน Line นะครับก็ มีคลิปอยู่ใน description นะครับ ส่วนท่านที่ คอยขัดขวางคอย ยุยงส่งเสริมว่า ห้องนี้จะปิดอย่างงู้นอย่างนี้ก็ขออภัยนะครับว่าลุงไม่ปิดลุงไม่หนีไปไหนนะครับ ลุงก็ยังคงให้การปรึกษาหรือให้การเสนอแนะสำหรับราคาคริปโตต่อไปนะครับเพราะว่ามันคืองานของลุงนะครับ แล้วก็ ส่งเสริมให้ทุกคนเป็นคนดีคิดดีทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ด้วยการ ห่างจากความไม่ดีนะครับก็ฝากท่านนักลงทุนเอาไว้ด้วยนะครับด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
바이바이.
시시 많이 들어 주 세 요.
들어 주 세요.
มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไงตรงนี้เราก็จะดูตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมพอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างเปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียดถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
Better, better, better. Baby Monster.